อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
แมวบ่เป็นตาอายนะ
อุ้ย สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
พอบุญสิไปป้าจะแล้วมื้อนี้นะ
อืมพอจะไปนอนคืนนึงนะลูกเด้อมันนี่นะ
พอบุญสิไปเหนือเออขับรถได้นะขับรถถ่าพ่อได้นะ สิได้ว่านี่เบิดมือเอาชื่อได้ขี่รถจักรเลย หาทองก็มาแต่ช่วงอาทิตย์ว่าแวะอยู่
ก็ไปแต่ขี้ให้ไปแต่ให้ขี้อยู่บ่ดิครับเบิดมือน้ำมันเบิดแล้วอันนี้
เออ
อืม
ขับรถ
น้ำมันเบิดแล้วนี่บ่
ไป
โล
ขับรถแล้วกับป้าแล้วบัดนี้
ไปแล้วปะ ไป ไปบ่ หืมไปแม่ปะ
ขับเบิดมือสิก็ตายแล้วน้ำมันก็เบิดแล้ว
ไปแม่ปะ
โอ้เล่นขับเบิดมือ
มีตู้อันไปเมื่อวานนี่จนรถเพบะ
ไปบ่
ไปเมื่อวาน
ไปตัวไปตัวแทน
ขึ้นเหนือ เออรถพอนั่งแป้ง
อืมเดี๋ยวมันก็
เพได้ สอบเบิดเก้าแสน เบิดด้วยขาดอย่างแล้ว <laughs> เติมน้ำมันอีกเติมน้ำมันไปกลับก็ล้านไปได้
ว่าได้รถเราพอดีเองเนาะ เราก็ซ้อมแล้ว ก็ง่ายถึงเราก็เล่นนี่เดี๋ยวเราก็เล่นอื่นเราก็สอนที่เขา เพราะว่าเราเล่นคู่มือเนี่ยเราส่งนักเรียนเนาะ
มีได้ใส่กล่องนั่นได้หลาย จำยากอะ เอากระดูกหมูออกไปกินบ่เลยสิอบให้กิน ฮะ
เบื่อหมูเลยที่ครับ
เบื่อหมูเลยบ่ออกจ้ะแม่นต้มข้าวให้เนาะ
กันมาจังกันมาจังอุ๊บ
ลุงบุญนะเพิ่นมักกินอยู่
เอ้ย
เนาะพ่อบุญนะมักกินอยู่
ไป ไป ที่หอมเลย
ลุงเหิมโทรตามเลยนะ
อืมไป
เด้
ไป
ไปไม่ฉันบ่
น่ะ เออ
น่ะอืดอืดภาษามันเลยน่ะ
นี่
เออ
โล
ให้พ่อบุญรับโทรศัพท์กัน
เร็วแล้ว
เหิมโทรนำน่ะได้
มามา ออกไปแล้วไป
แต่แต่เช้าหูเราโทรตื่นแม่แล้ววะ
ตึ้ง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  เอาให้ให้ให้ อ่าอ่า อ่ะเบิ่งค่ะไปนะ
ใช้เก็บได้เสื้อผ้านะ
อืมเก็บเลยสองสองตัวเก็บตัวเดียว
ฮะ นอนคืนเดียวหนึง ได้ปะ
อืม เดี๋ยวนะไปวิทย์
โอ้ยพอโทรศัพท์หล่นนะฮะเสียบเจือเนี่ย ช่วงนี้ยังช็อตอยู่นี่ โป๊ะลงกับเบิดแล้ว ฮันไอ้พาตีมาแล้ว อ่าได้ขี่รถเว้ยบ่ดิเฮ้ย ได้เห็นหน้าแพ้แว่อยู่เว้ยช่างนี่
ไปแม่ไป
ชมพูอีกแล้วมานี่กันชมพู
ไปนะแม่ไป
มาปะมาปะ เชื่ออะไรบ่มาอยากขี่รถ โอ้ยเนาะลูกนี่
เข้าไปได้หรอ เข้าไปได้ เข้าไปได้ เข้าไปได้นี่
สวยๆบ่
ไปพ่อพ่อ ย่างไปแล้ว
มา บายพานะ
สิให้ไอ้ผ้าได้ไป
บายพานะ บายพานะ
มันใกล้นะ
มื้อนี้บ่เปิดถิ่มมื้อนี้บ่เนาะเฮ้ย
ผิดมานี่แล้วเห็นคนไปถึง
อืม
ไป
แต่ว่าคนไปหลังไปก่อนเลย
ถิ่มมันนี่บ่ถิ่มมันจานบ่
เจ้าคือบ่ไปเออเจ้าคือบ่ไปกินท่านในบ่
ถิ่มมันนี่บ่จ้ะ
อืมไปถิ่มมื้อนี้ มันใกล้เลย เอ๊ะแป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 ะเอ้ย
เอาข้าวมาก่อนเดี๋ยว
เอาข้าวใส่ถุงให้พี่อ้ายนั่นแหละ
กินข้าวก่อน กินทานก่อน กินทานก่อน
มันมืดคนหล่อกับคนงามอยู่ทำไมดำจังเลย
หืม หืมไปพ่อบ่ลูก อ่ะเปิดรถอ่ะเปิดรถ
พอให้ยังบ่บ้างมือใดก็ได้ พอเคลียร์การเคลียร์งานก่อน
เดี๋ยวเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเดี๋ยวจะยิงกันเลย
<laughs>
แค่นี้
ห่านโอ้ย
ว้ายไปแล้วพ่อนะ
ขึ้นรถเลย
โหดพวกแน่พวกแน่กระบึงกระบืออยู่พุ่นอ่ะ อ้าวตั้งให้ลุง
ยิงแป้นแล้วป่ะ ยิงแป้นแล้วป่ะ
เอ้ย สิไปใจเอ้ยน่ะ สิไปใจนี่
หืม
อี อยากรู้อยากเห็นแล้วบัดนี้เนาะขึ้นรถนะเนาะ ติดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยไปเห็นยังน่ะ
เฮ้ย
ว้ายตกใจเด้
อืม
ฮะ อีด่าเห็นยังลูกอ่ะ เป๊กหนึ่ง
อืม อืม
เป๊กหนึ่งอยู่บ่
ไปลงไป ลงแม่ไป จับเน่นเลย <laughs> อ่านเลย
มือกับขยำขยำอีกได้มือกับ
เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง อ่ะยืนจับเจ้า ครับเอา ครับ เบิ่ง เอา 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 ยืนครับบัดนี้ สิไปใช้ หืม หืม หืม
บื้อบื้อ
ไปใช้
บื้อ
ไปใช้
ยังแฉ่งแฉ่งเอ้ย
อ่าไปนะเมย์ไปมึงพอไปอันนี้กันไป
มามามาดูมาไปพอแล้วพอแล้วมา
อ่าพอละอ่าอ่าอ่า ไปไปนะเมย์ไป ไปไปเมย์อ่า ไปพอไปกัน
สบายด
บ๊ายีบายบ๊าย
พ่อแม่พี่น้อง
บายบ๊ายบาย
เพิ่นจะขับรถผู้
นี่ขึ้นอีกว่ะ นี่เดี๋ยวจังไปเด้อเดี๋ยวพ่อมาก่อนเด้อ
เดี๋ยวพ่อเข้ามาแต่เหนือก็เด้อจังไปเด้อ
พ่อมาพ่อพาไป
ปึ๊บมึงมึงมึง
หืมยังบืนอยากไปอยู่นะ <laughs> เอาไปไปไปนั่งกับแม่ไปไปนั่งกับแม่ไป
มันสิบ่ตามเพื่อนบ่เฮ้ย
เฮ้ยไปนั่งกับแม่ไป อืม
นางขาพ่อเข้ามาว่าจัง
อืมอืมเอานั่งไป
พอมีแห้ง
อืม
พอมีแห้งพอมีแห้ง
เอา
วืนไปแจแจถอดแล้วปะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ถอดแล้ว
วืนวืนวืน
เฮ้ยไปแล้วบ่เฮ้ยนะ ไปแล้วบ่ หืม
บึน
บึนบึน
บึนบึน
บึนบึนเหรอบึนบึนเหรอ
ดีใจ
บึนบึนเด้อบึนบึนเด้อ
ให้บึนดูเด้อ
บึนบึนเด้อ
บึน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  ปิ๊ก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 เด้อ
ใช่ บึนบึนเด้อ
โอ้ยหอนได้ไหมจอยบ่มักได้แบบนี้
ฮะ
บ่มักลูกมักแบบนี้วะ
เปิดกระจกไว้ด้วยเอาขันสิพาลูกนั่ง
อ่ะเปิดลงนะไหม
เสียบเข้า อืม
เหยียบทางไหน ทางไหนก็ได้บ่
เออ บิดมัน เออ
ตัก
เออสำเร็จก็เปิด
ถอดบ่บัด ดึบ
อืม อ่าพอ
ถอดออก
ถอดออกมันดัง อืม
ใช้สักตักพอ
เอากับบิดบิด
คุ้งอะไรพอ
บิดอีกครั้งหนึ่ง
มันคุ้ง
เอากระดันเขาเลยดันเขา
เออ อ้าวว่าพ่อจังขับรถบ่เป็น
อื ม เนาะ
ตายแล้วนี่พ่อจะขับรถบ่เป็นนะนี่
มาบาดเนาะ อ่าเดี๋ยวพอไปกินท่านนะ
ไปมา
พอสิไปเลย ไป ไป
ไป
หานี่เด้อ
จริง อ่ะเย้ ไอ้ พ่อบุญนะ อ่ะครับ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 อ่ะแม่จอยชิคีเนี่ย ครับครับครับถ่ายพ่อมานี่ ว้าย บุ้มบุ้มค่ะ เฮ้ย ตะหน่อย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  ตะหน่อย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  เจ๊เอ๋ ใครนี่ ใคร อยากที่ได้ไปข้างนอกบ่ บ่ได้ไปได้นั่งซื่อๆนี่บ่ เออ หึ หึ ขับรถบ่ ขับรถบ่ บืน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 บ่ บืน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 บ่ บ่ ไหวไหว ไหว บืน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 อุ้ย อุ้ยขับรถให้แม่จอยขี่บ่นี่ว้ายเก่งแท้ อะเก่งแท้เด้ขับรถให้แม่จอยขี่ก็เป็นนะอ่ะยิ้ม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 ให้ป้าลุงไงยิ้มป้าลุงในได้ขับรถอ่ะอ่ะยิ้มยิ้มดีใจ ยิ้มได้ไหม อืมจะเจียบไม่กันชันพอแล้วไม่กันชันพอหักนะฮะ มาบุญให้นะคะเบิ้ง บัสนาสิไปใส่นี่ บัสนาสิไปใส่นี่ หึ เฮ้ยเฮ้ยสิไปใส่นี่เจ้าสิไปใส่นี่ หึ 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 ปะปะปะลงปะ ลงมา หาพ่อบุญมาเลยนะ พ่อบุญมาเลย อืมอุ้ยห่อนได้ไหมจอยห่อนได้ไหม
ปะนะ
ไปปะ
ปะนะ
มึงแม่เป็นตาเซ็งค่ะ เมื่อไหร่ก็ผ่ายไปเมื่อไหร่ก็ผ่ายไปอ่ะ
เนี่ย ไปละ
แน่นอาตูแล้ว
เนี่ยมายิ้มเลยเลยอาประตูเลย
เปิดออกมาเบิ่งเนี่ยพอเปิดออกมาเบิ่งเนี่ย
เอ้ย มาเลยไหม มาเลยไหม มาไหม มา มังเนี่ยนี่
เอ้
อ๋อ
ย เรือได้ขี่โดดว่ะ ได้ขี่เด้
โอ้พอแล้วลูก
ฮะ หันปั๊บแล้วแหละฉันเปิดได้ขี่ พอได้ลูกปะปะปะพ่อบุญช่วยแล้วปะ
ไปไปลูกไป
มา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 เดี๋ยวพ่อเข้ามาแต่เหนือก่อนปะ ไปเข้าเกียร์พ่อว่าหรอบ่
เราจะเข้าเกียร์พ่อบ่ลูกบ่ หืม
เฮ้ยเฮ้ย จับนั่นจับนี่อย่าหู้อย่าเห็นนะ
เอาไปเมียไป
อืม
กันตะเลมือใช่กับมาแล้วเนาะ
อืม บายบายแม่บายบายแม่บายบายพ่อบุญบาย บายเดี๋ยวไป บาย นั่นเห็ดหนาขึ้มแล้วป่ะนี่ เห็ดหนาขึ้มซ้ำ พ่อบุญมาแล้ว ยิ้มเดี๋ยวกว่าบัดนี้ ยิ้มเดี๋ยวกว่าบัดนี้ ฮะบายบายด้วยบายบายด้วยบายบายตะเนยเนยตะเนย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  ตะเนยเนยตะเนยเนย พ่อบุญไปปะอีหล่าบ่ลูกบ่อุ้ยพ่อบุญนี่ คือไปปะละเด้พ่อบุญนี่เนาะ ให้ให้ ให้นี่ให้นี่เอามือเจ้าของนี่ไว้นี่ไว้นี่นะไว้นี่นะ อืม เข้ม เข้ม เข้มอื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 ม เฮ็ดแบบนี้กว่าแม่จ่อยเจ็บเลย เจ็บเลย ว้าย ว้าย นี่ ไป ไป ไปนี่ไปอ่ะยิ้มนะยิ้ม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 บานเนาะยิ้มบานเนาะ ยิ้มบานเนาะเด้อ อึ๊บ ตะเอ อะตะเอ อ่ะขับรถดูขับรถดูขับรถให้ปลาลุงดูบึ้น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  หายหาย เออมาใช่ไหมมามาใช่ไหม งอกนะ งอกนะไปน้ำพอนะ อีกข้อตกจะแสะอยู่แท้อันนี้ไอ้ อืม อืม บึนบึนบึน ตะหน่อยหน่อยเราเห็นอะไรเห็นอะไรลูกตะหน่อยหน่อยเลยตะหน่อยหน่อยตะเอ้ยหายแท้หายแท้ หายหายแม่จังหายพอบุญพอแล้ว เฮ้อ ป้าปานะป้าปาบุให้ด่าไปน้ำนะ โอ้ บึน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 มาลูกบอก โอ้ อีด่าอยากบึนบึนมาลูกบอก โอ้ พ่อบุญบึนบึนมาลูกบอก เออ เฮ้อ ห้องไปพาบ่ห้องไผ ห้องไผ ฮะ พาบ่นี่เอ้ยพาบ่ห้องไปพาบ่ ฮะ อืมพ่อบุญบึ้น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 ดิลูกติโอ้คือบ่ให้หลาไปนำเด้อันนี้บ่ เฮ้อเฮ้อ หืม หืม เออ พ่อบุญไปทางพูดไปทางพูดบ่ลูกบ่ไปทางพูดบ่บุญบึ้นบ่ลูกบ่ อืมพ่อบุญบึ้นบึ้นบ่ลูกบ่ อืม บึ้นบึ้นบ่ให้ละไปนำบ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวมือใหม่เดี๋ยวมือใหม่เด้อแม่จ่อยพาไปเด้อ เด้อ มือใหม่เด้อ สัญญาเด้อ มือใหม่เดี๋ยวแม่พาไปเด้อ บึ้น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 เนาะลูกเนาะอู้แบบว่าขี่จักรไปหน้าตู้เขาเนาะสักมือก่อนเนาะ เนาะ กูงอกบ่สั่งอย่างงอกไม่จ่อยช้าง หายพอบุญแล้วสิหายไม่จ่อย เฮ้อ โอ้บอกพ่อบุญไปบอกพ่อบุญไป ให้หลายขี่นะแม่ค่ะ เออ บอกพ่อไปให้หลายขี่นะแม่รถน่ะจ้ะ ไป โอ้ ไปใช้ อ่าไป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 ขี่รถถีบไปผ้าห้างไม่จ่อยก็ได้ไปไป ไปขี่รถถีบห้างเนาะโอเคป่ะบึ้นบึ้นคือกันไปป่ะ ไปไปไป โอเคโอเคโอเคไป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 อึบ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  ไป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 บึ้นบึ้นบ่ไปบึ้นบึ้นบ่ เคบ่ บึ้นบึ้นไอ้ทองนี่ขี่บ่บึ้นบึ้นไอ้ทอง นี่นี่นี่บึ้นบึ้นไอ้ทองขี่บ่นี่ ขี่บ่นี่นี่นี่บึ้นบึ้นแดงๆนี่ ไม่อยากบึ้นบึ้นมาลูกบ่ โอ้พ่อบุญนี่เนาะ คือใจลำแท้พ่อบุญบึ้งให้พ่อบุญก่อน นี่นี่นี่มึงพ่อบุญได้นี่ก็ได้ มึงนู้มึงนู้ นี่พ่อบุญบ่นี่พ่อบุญบ่พ่อบุญนี่หล่าบ่นี่พ่อบุญนี่หล่านี่ให้หล่าขี่รถบึ้นบึ้นนี่ ใช่ไหมจ่อยใช่ไหมจ่อยล่ะใช่ไหมจ่อยได้ด้วย โอ้ไม่จ่อยบ่ตัวนี้ตัวนี้ไม่จ่อยอาเชิญอาเชิญ มาจ่อยมาเฮินมาต้าน นี่ก็บึน เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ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 โอเคจ้ะให้แม่จ่อยจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนจ้ะขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะรอรับชมคลิปน้องวาสนาเนาะก็ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน อ่ะเอาทุจ้ากันทุจ้า มาทุจ้าผู้ดีโอเคไปแล้วพี่น้องเนาะ